สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ พบกันอีกแล้วกับอ้วน วันนี้อ้วนพามาดู ภายในห้องโดยสารของตัว MU-X วันนี้เรามาสาธิตการเชื่อมต่อ หน้าจอ ดี วี ดี กับมือถือที่เป็นระบบ Android มา เริ่มกันเลยค่ะ เริ่มต้นค่ะ เราก็มาที่คำว่า Bluetooth อ่า แล้วก็มาที่ฟันเฟือง เสร็จแล้วเราก็กดคำว่า Bluetooth เป็น on ค่ะ เรียบร้อยเราก็เพิ่มอุปกรณ์ กัน เราก็เปิด Bluetooth ขึ้นมา เพื่อที่จะทำการค้นหาแล้วก็เชื่อมต่อกับหน้าจอ รอสักครู่ โอเค เมื่อกี้ค้นหาอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ของอ้วนเป็นตัว Realme แปด ของอ้วนก็ connect แล้วค่ะ connect กันแล้ว อ้วนก็เลือกโทรศัพท์ที่เราจะทำการจับคู่ ค่ะ มาละ อันนี้ตกลง อ่า ของเราก็ตกลงที่โทรศัพท์เพิ่ม จับคู่สำเร็จ ค่ะ เป็นไงบ้างคะ การเชื่อมต่อโทรศัพท์เข้ากับหน้าจอ ดี วี ดี ของทาง อีซูซุ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยเนาะค่ะ ถ้ามีอะไร เกี่ยวกับเรื่องเอ่อรถ อีซูซุ ติดต่อผ่านมาได้ค่ะ ที่เบอร์อ้วน ถ้าอยากจะทราบอะไรหรือสนใจโปรโมชั่นแบบไหน มีทั้ง MU-X มีทั้งกระบะ ไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวแคปหรือสี่ประตู ถ้าเป็น อีซูซุ ก็ติดต่อกันมาได้ วันนี้อ้วนก็จะขอจบเท่านี้ก่อน แล้วมีคลิปหน้าอะไรใหม่ๆดีๆ เป็นเกร็ดความรู้เราก็จะมานำเสนอต่อ วันนี้ก็บ๊ายบายก่อนค่ะ